โรคสะเก็ดเงินไม่มีทางรักษาให้หายขาดจริงหรือเปล่าทำไมใครๆก็บอกว่ามันรักษาไม่หาย แต่ว่าบางคนก็เคยเห็นคนที่รักษาให้หายขาดได้เลยก็มี แล้วแบบนี้จะเชื่อใครได้ วันนี้ผมจะมาบอกแบบนี้ครับ โรคสะเก็ดเงินมันเป็นโรคพฤติกรรมครับ พฤติกรรมที่เรากำลังทำผิดอยู่เนี่ย มันทำให้เราไม่สามารถที่หายจากโรคสะเก็ดเงินได้ มันเลยถูกเรียกว่าโรคที่ไม่มีทางรักษาหาย พฤติกรรมผิดๆ ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารขยะ กินอาหารแปรรูปอยู่เป็นประจำ นอนดึก นอนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ ดื่มเหล้า ดื่มเบียร์ ปาร์ตี้หนักๆทุกคืน แล้วมันก็ยังรวมถึงการทำงานของเราที่เราต้องเครียดเรื้อรังอยู่ตลอดเวลา ปัจจัยพวกนี้ครับ มันเลยทำให้โรคนี้ถูกขนานนามว่าโรคที่ไม่มีทางรักษาหาย เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมาแก้ที่ต้นเหตุ เราต้องปรับพฤติกรรมใหม่ให้ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน การขับถ่าย การใช้ชีวิต หรือเราต้องหาวิธีการต่างๆ ที่จะทำให้โรคสะเก็ดเงินนั้นหายไปจากเราได้ ส่วนวิธีการต่างๆ พวกนี้ ถ้าเกิดใครไม่รู้จะไปเอาเคล็ดลับในการหายจากสะเก็ดเงินจากไหน สามารถดูในช่องของเราแล้วเอาไปทำตามได้เลยครับ